วันนี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวที่สระบุรีกันนะครับ ตามแบบฉบับพ่อแม่ลูกอ่อน
Hold up. Now do what you do. Get loud. Go ahead, get loose.
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Get Go On นะฮะวันนี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวที่สระบุรีกันนะครับตามแบบฉบับพ่อแม่ลูกอ่อนนะฮะตอนนี้นะครับเรากำลังจะเก็บของนะครับแล้วก็กำลังจะเดินทางนะไปสระบุรีเดินทางก็ประมาณสัก 1 ชั่วโมงก็ถึงนะครับ1ชั่วโมง1ชั่ว1ตุ้ย1ชั่วโมง1ชั่วโมงเสร็จๆก็น่าจะถึงนะครับจะเป็นยังไงนะมีที่ไหนบ้างนะครับต้องคอยติดตามเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับ
You know that you got it, no doubt about it. They keep coming back, coming back for you. You're so hypnotic, no one can top it. They keep coming back, coming back.
และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่คาเฟ่ Leaf Garden นะฮะที่เนี่ยจะอยู่ติด แม่น้ำนะฮะเป็นคาเฟ่ที่ติดแม่น้ำแล้วก็บรรยากาศภายในเนี่ยจะร่มรื่นนะครับเป็นสไตล์ open air นะฮะแล้วเขาก็จะมีจุดถ่ายรูปค่อนข้างหลายจุดนะเป็นพ็อปแบบ ที่เขาเตรียมไว้ให้อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยครับก็จะมีแบบ พ็อปแบบเต็นท์ที่เอาไว้แบบแนวปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยนั่งถ่ายรูปน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะมีแบบเป็นเขาเรียกว่าระเบียงนะครับเป็นชานระเบียงยื่นไป ริมน้ำนะฮะ ตรงนี้ก็ลงไปได้นะ ตรงนี้จะเป็น ชิงช้านะครับ จะมีชิงช้าให้ถ่ายรูปอยู่ นะครับเดี๋ยวขอตัวไปสั่งอาหารแป๊บนึง ตอนนี้เราก็อยู่ที่พักของเราแล้วนะฮะ ที่พักของเราในวันนี้นะฮะ จะมีชื่อว่าบ้านสวนงามนะฮะ Get Go On ครั้งแรกครับ มาถึงที่พักโดยที่ตะวันยังไม่ตกดินครับ <laughs> ที่นี่นะฮะเขาจะมีชื่อว่าบ้านสวนงามนะฮะ จะอยู่ในหุบเขา คือที่นี่นะเขามีห้องพักให้เลือกแบบหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นลานกลางเต็นท์นะฮะ แล้วก็มีกระโจมนะฮะ เต็นท์กระโจมแล้วก็จะมีเป็นรถบ้านนะฮะ ส่วนบ้านที่เป็นหลังก็มีนะ คือหลากหลายมาก และที่สำคัญที่นี่อยู่ติดริมธารน้ำด้วย ธารน้ำนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับที่ไหลมาจากบนเขา วันนี้นะครับเราจะพักเป็นรถบ้านกัน เดี๋ยวผมพาชมข้างในว่ามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวพาไปดูที่ลำธารก่อน อันนี้เป็นลำธารนะฮะ ลำธารที่ไหลลงมาจากบนเขา ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเย็นๆนะฮะ เดี๋ยวจะพามาเล่นน้ำกัน คือน้ำมันเป็นน่าจะเป็นแบบแถวเนี้ยเป็นแบบเขาหินปูนอ่ะมันก็เลยแบบทำให้น้ำมันออกสีฟ้าๆมีเด็กเล่นน้ำอยู่ด้วยมาแล้วโอ้ขอลงก่อนขอลงโอ้โอ้
ฟินเวอร์ไหมลูก ฟินเวอร์ไหมเออนะตรงนะ
โอ้โอ้โห
อ้าวฟินเวอร์ไหมลูก
โอ้ฟินเวอร์
นี่
เอานั่งแหละ เออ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 กวักกวักเออเออเออ นี่เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันประมาณ2 เมตรนะถ้าตรงกลาง
จริงต้องถึงว่าน้ำฟ้าขนาดนี้
ใช่ 2 เมตรตอนแรกคิดว่าไม่ลึกอ่ะน้ำโคตรเย็นน้ำอย่างเย็น มาเชลไม่เย็นหรอวะ
จะไปด้วยเนี่ยดูเนี่ยเดินเลย
โคตรเย็น
In a distant land lived a mighty king, and he asked his men for a magic
ที่นี่นะครับเขาจะมีแบบเมนูให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะนะครับชาบูแล้วก็เป็นพวกร้านอาหารตามสั่งเหมือนร้านอาหารทั่วไปนะครับแต่วันนี้นะครับเราเลือกกินอาหารทั่วไปนะครับเราไม่สามารถมานั่งชิลได้นะครับเพราะเราเป็นพ่อแม่ลูกอ่อนนะครับมาแบบปิ้งย่างนู่นนี่นั่นแบบใจเย็นใจเฉิบไม่ได้นะฮะนั่นแหละก็ประมาณนี้แล้วกันคืนนี้ไปแล้วราตรีสวัสดิ์
To seeking solace in a wise man. They were delivered from their terrible task. How the servants' hearts did swoon and sing.
ตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลาประมาณ8 โมงเดี๋ยวจะไปทานข้าวกันคือที่พักเนี่ยเขาก็จะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้าง และตอนนี้นะผมก็อยู่ที่วัดพระโพธิสัตว์นะฮะที่นี่จะอยู่ที่สระบุรีนะครับแก่งคอย แล้วบรรยากาศตอนนี้ที่ผมอยู่นะบอกเลยว่าเงียบสงบมากนะฮะลมเย็นนะครับลมเย็นพัดผ่านสบาย และเท่านั้นไม่พอครับที่นี่ยังมีจุดสักการะหลายจุดมากนะไม่ว่าจะเป็นศาลาสีขาวที่เพิ่งสร้างใหม่นะฮะมีเจดีย์มีถ้ำนะครับเราสามารถเดินผจญภัย adventure ได้นะฮะซึ่งวันนี้ผมไม่น่าจะได้ไปถ้ำนะเพราะว่าวันนี้มีเวลาจำกัดถ้ำเนี่ยเขาจะมีถ้ำหลากหลายมากนะถ้ำเล็กถ้ำน้อยถ้ำใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตามผนังถ้ำก็จะมีแบบ ที่แกะสลักยุคสมัยธราวดีอะไรประมาณนั้น แล้วเท่านั้นยังไม่พออีกครับ ที่นี่มีน้ำตกด้วยอะไรจะครบครันปานนั้น แต่ที่สำคัญที่เนี่ยบอกเลยว่าบรรยากาศเย็นสบายมากนะชิลๆแบบเงียบสงบจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังประวัติที่มาของที่นี่กันเลยดีกว่า
วัดถ้ำพระโพธิสัตว์นั้นนะฮะมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าถ้ำพระงามหรือถ้ำเขาน้ำพุ ส่วนหนึ่งของวัดนี้เนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณเนินและไหล่เขาทำให้บริเวณนี้นะครับล้อมรอบไปด้วยภูเขาถึง 3 ด้านด้วยกัน และยังมีต้นไม้สีเขียวทั่วทั้งบริเวณ วัดนี้เนี่ยเลยเหมือนอยู่กลางหุบเขานั่นเอง และภายในถ้ำนะครับก็ยังมีภาพแกะสลักนูนต่ำที่เป็นศิลปะแบบธราวดี นอกจากถ้ำแล้วนะครับก็ยังมีน้ำตกเล็กๆ อยู่บริเวณด้านหน้าของวัดอีกด้วยนะฮะสำหรับใครที่ชอบเที่ยววัดชอบธรรมชาติ ต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย สถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทริปเที่ยวสระบุรีนะครับใกล้ๆไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับเดินทางประมาณสัก1ชั่วโมงก็ถึงนะฮะสุดท้ายเช่นเดิมนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับคลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนคอยติดตามชมวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย